สวัสดีครับเพื่อนๆ TikTok นะครับ ใน TikTok ใน YouTube นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับ แม่หลักนะครับของผมนะครับ เป็นสายแดงหล่อ -มหานครนะครับ แม่นี้เป็นแม่หลักแม่ที่ผมใช้งานอยู่นะครับ กายอยู่กับผมมาปีนี้เข้าปีที่2นะครับ นี่นางฟักลูกให้ผมอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้เป็นคอกแรกของเจ้าโยงนะครับ เจ้าโยงนี่เป็นลูกเกิดผมเองนะครับ ลูกเกิดที่แววดีนะครับ แข้งคมนะครับ แววดีแข้งคมนะครับ แทงลึกนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันคอกแรก ให้เพื่อนๆพี่ๆ FC ได้ชมนะครับ นี่ เจ้าโยงคอกแรกของเจ้าโยงเป็นแม่หลักของผมนะครับ นี่เรามาดูกันนะครับนี่ แม่แดงหล่อ -มหานครนะครับนี่ เรามาดูกันขอดูหน่อยลูกนี่ ออกแล้ว2ตัวนะครับ นี่3ตัวนะครับ ข้างล่างตัวหนึ่งเห็นไหมนี่มาดูกันนะครับนี่ ลูกเจ้าโยงนะครับ เจ้าโยงนี่เป็นลูกเกิดผมเอง แข้งคมมากครับตัวนี้ เอามาเข้ากับแม่หลักผมเลยนะครับ นี่4ตัวแล้วนะครับ ไข่ผม12ใบนะออกลูก4ตัวนะครับนี่ยังไงผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นแม่หลักของผมเลย แดงหล่อ -มหานครนะครับ ซื้อมาจากพี่เบิร์ดสอมีสุวรรณนะครับนี่ตัวนี้ตัวเมียข้อแรกเลยนะครับกิฟปีครับ0265ผมจำได้นะครับนี่ ซื้อมานะครับ แม่นี้ก็ขายลูกให้ผมเกินราคาแม่แล้วนะครับแม่นี้จ่ายลูกดีมากนะครับ ยังไงผมก็ฝากขอบคุณฝากติดตามด้วยนะครับ